ธรรมดาครับเดินครั้งแรก ไม่รู้ว่ามันไม่ใช่ที่ของเขาไงเอาวัวมาแล้วตายแล้ว นี่ เดี๋ยวต้องไปเข้าไปจับก่อน ชื่อนี่ ต้องเดินบ้างครับโอเค ขี้ออกดากแล้วนะ ดมโอ้ยขี้แม่ กินแล้ว เอ้ากินดีเลยนี่ กินขี้แม่จริงด้วย
โอ้อร่อยจริงๆแม่
เออ แซ่บ
Nope. มันนานแล้วมันเลี้ยงแล้วไม่เป็นไรแล้ว
ไม่ได้กินนานแล้วนี่
แต่มันจะร้องหาแม่นะวันนี้
โอ้ วันนี้ขี้แม่ทั้งขี้แม่ทั้งขี้ลูกครับโอ้ เอาแล้วหมูนี่ปุ้ยแล้ววันนี้ แม่ลูกคู่นี้ โอ้รถแรงเหรอวะ Elephant World นี่
โอ้ไม่ตีหรอกนะ
โอ้ แดดนี่ ใส่ได้เลยวะ
เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะพา สองแม่ลูกนี้ไปเยี่ยมบัวบานอยู่ที่บ้าน
ผลเลือดออกยังวะเดี๋ยวจะไม่ถามหมอเลย เดี๋ยวไปถามหมอครับ
วางเข้าใจลามแล้วครับใจยังไม่หมด ยังการหูอยู่นะครับ
เอาละครับหมาเห่าครับ เฮ้ชื่นพาคนพาวิ่งก็วิ่งชื่นเองนี่ แต่ว่ายังดีนะโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปชื่นไป ใจเย็นชื่นใจเย็นชื่น เจ๊ไม่เอาลูกกับเจ๊ไง สนใจลูกไง โอ้ยเนาะ ธรรมดาครับเดินครั้งแรก ไม่รู้ว่ามันไม่ใช่ที่ของเขาไง เอาวัวมาแล้วตายแล้ว นี่นายโป๊ะนี่จะว่าคือชื่นมานี่ นั่นเลย นั่นไหม เฮ้ยไม่เคยเห็นวัวเว้ย เดี๋ยวต้องไปเข้าไปจับก่อน เอา ลูกเขา มันเดินกันนะ
ไอ้แม่มัน เพราะว่าจะเรื่อยๆ
ใจซีครับ เอา ฮะ เลเทียนหน่อยเลเทียนหน่อย
มาเลยแม่ ไอ้บ้านแม่
นะครับเอานะครับ
ย่านมาอยู่ปุ่นแล้วไล่ตบไปนะวะ
<laughs>
ไล่ตบมา
อยู่บ้านไร่หมาครับ
ไอ้ที่นี่กลัวมาอีก
ไม่ใช่ถิ่นเรานะ
ใจดิ แล้วกลัวมา เอาแน่นอนดิโอ้ใจมันตั้ง ชื่นใจครับ
ชื่นใจครับผม ไปเที่ยวมาครับ อ๋อ นี่บ้านดาวบ้านดาวนี่ อ๋อ เออ ไปเลยไปเลย บ้านหนูดาวนะฮะ
โอ้ย
เฮ้ย ว่ายยางแซงเลยวะซุ่มนี้
โอ้ จิตใจ จิตใจจะหาได้บ่ได้บ่ จิตใจเดียวกันดันเดียวกันอัน แล้วคนจะมาหาจิตใจบ้าง
โอ้ดูแม่ลูกคนละไซส์เลย
โอ้สาว
ไม่กล้าเดินนะครับ แต่แม่อยู่ ห่วงแม่อยู่ แม่นี่ก็โอ้ ดูแลไอ้บัวได้ใคร ดู ดากชื่นกับดาก เออชื่น
เดินนำหน้าแม่แล้วเว้ย
เออ
โอ้ยโอ้เบรกเลย โอ้ใส่ไม่ใช่กระดูกเลย
เดี๋ยวค่อยดูอีกประมาณ
2-3 เดือน
2-3 เดือน
อุ้ย คุณยายกลัวครับ ไปแล้ว ไปหาแม่มาก่อน
ตรงไปตรงไป เอ๊ะ
เราเพื่อนให้บอก ไว้
โอ้ยเหนื่อยกันนี่ เฮ้ย พลอยท่องเหรอวะ มันเล่นบ่ลุง เล่นบ่ เออ แม่ลูกคู่นี้เดิน ไอชื่อมันพึ่งผมอะ พึ่งคน กะว่าคนวิ่งนำหน้าก็ไปแล้วนี่
เดี๋ยวครับยังไม่ได้ฟันนะฟันกัน ตายเลยอ่ะ ตายเลยนะ ตัวตายไปได้ ตัวตายไม่ได้
ห่อน ดูส้มมันมาหันมาสิเหรอ ห่อน
เลยเจ้าตายไม่ได้
จะเข้าบ้านซุ้มเขียวนะครับ
ก็ได้ให้จะเราจะได้กินกับเรา
เอาฮะ ไปแยกทางแยกทาง ต่างคนต่างไป จะไว้พุ่นบ่
เดินไปจะไปคนเดียววะ มันเป็นยังไง
ไป
บออยู่กับแมวก่อน
เอา
อยู่กับแม่ครับก่อนไปไหนมาแลกแค่นี้ก่อน
บ้านมันไม่ไป
อันนี้ยังไม่ได้เงินบ่นะเฮ้ยยังไม่ได้คลิป
มาวางอะไรตรงนี้
เอากินยาตัวนี้
มันไม่กินครับ
ไม่ชื่น
มันมากินครับข้าวกิน
มันตื่นอยู่
มันไม่กิน
ดูวันนี้เดิน พาเดินนะ อันนี้จากการถูอ่ะ <laughs> จากการถูแล้วก็หายนะครับ หนัง เดี๋ยวก็หายนะผม เห็บเหาก็เริ่ม ไม่ค่อยมีละเห็นไหม ตรงตูดก็
เอา
นิดๆหน่อยๆครับ ขัดต่อ3 วัน เหาโตไม่ทันแน่ ก็คือตูดนี่เหมือนแม่อยู่นะ ถ้าโตไปคงจะเหมือนแม่
เป็นตะยานเลยวะ
เอ๊ะเขากินยัง
เอ็งไปกินอะไรกับแม่นะชื่อ
กินเขาเงา
แล้วเขาทีดูว่า
โอ้ก็เซ็นตรงนี้วะ
เอา นี่นะครับชื่นใจก็ ดูว่า หนังเขาเนี่ยลายหมดเลย เอาละเอา
กินนมแม่แฮะ
ยืนกินอยู่แถวๆนี้แหละ
แต่ผมเอาจะไปได้ไหมนี่
ไปไหน
เอาไปตรงนี้คนเดียวนี่จะไปได้ไหม
ได้แป๊บเดียวเดี๋ยวพาแม่ไปไม่เป็นไร
ไม่ไปพาแม่ไม่ไป แต่ก่อนมันไปคนเดียวได้นะ
นี่ก็ติดแม่แล้ววันนี้เนาะเอา
ชื่อเลย
แล้วจะพากันเข้าไปไหนนี่
โอ้ย
เข้าไปลงบ่จะพากันเข้าไปลง
กินน้ำไป
เอาไปกินน้ำก่อน
เดินมาเหนื่อย
วันนี้เอาแค่นี้ก่อน
ไป
วันนี้แค่นี้ก่อน
รู้สึกว่าจะอ้วนอัวแม่มากเหลือเกิน กระจกเอ้ยแม่แม่ ออกมาจากวังนี้เป็นบ่ ตรงนี้ที่หนูออกมาใช่ไหม หนูเข้าไปคืนนะแม่แม่ โอ้ยแม่เข้มเหมือนเดิม แม่ปรับปรุงเยี่ยวบ้างนะ อ่อนอ่อน คอเคลียร์คอเคลียร์ แม่ก็ห่างตีครับดูอะ อย่าเด้งอย่าเด้งเข้าไปแดงได้ ตัวตั้ง8 ปีเข้าไปนี่เจ๊งหมดนะฮะ เข้ารูเดิมครับผม
ดูไม่เหมือนบัวบานบัวบานปล่อยไปหาแม่แทงอย่างเดียวครับ
ระวังขึ้นแม่เลย
แม่ก็เลยอยากให้เขาเหมือน
เจ๊กินหญ้าหวานอิสราเอลที่ผมลองปลูกดูนะฮะ ปลูกไปแล้วเรา ตกไปแล้วว่ามัน
สั้น
สั้นไม่ทันช้างกินหรอก เกี่ยวแล้วมัน ไม่เต็มวัยอ่ะพูดง่ายๆครับ
เป็นไวหมดเร็ววัว
หมดเร็ว
วัวใช้ได้อยู่ครับวัว
เราต้อง ดูอาการเขาไว้นะครับ
ไปรอไปจะไปที่โรงเฮ้ยถืออะไรอ่ะ
แก้วครับ
แก้วอะไรอ่ะ
แก้วบัวบานครับ
โอ้โหใช่เหรอ
ใช่
โอ้โหดูนะครับดูนะฮะ
สวยไหม
อยากได้ต้องทำไงอ่ะ
อยากได้ก็ซื้อครับ
โอ้โห ถูกต้องครับผม